สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป๊าด มื้อนี้แหม เขียวอึ้งตึนเลย อีหยังนี่ สิเฮ็ดหยังนะอ้วน ผักอีหยังนี่บ่เคยเห็น
ผักจี้หูด
อยู่บ้านข้อยบ่มีเด้ สิเฮ็ดจั่งใด
เมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูสุดโปรดแถมแล้ว
ผักอีหยังเกาะ
ผักจี้หูด
ผักจี้หูด โอ้ สัดๆ โอ้ย
ผักจี้หูด
ผักจี้หูด บ้านบ่เคยมีเด้อนี่ มันเป็นรสชาติแบบใด
มันก็เป็นผักที่กินดิบก็ได้ครับ กินกับลาบกับก้อยหยังได้ กินดิบได้หมด
ผักชีลาวก็มี
ผักอันเนี้ย มันจะออกปีละครั้งครับ ออกช่วงหน้าหนาว หน้าอื่นมันบ่งามอ่ะ เพราะว่าบ่ฮู้เป็นหยัง
ผักตามฤดูกาลบ่
มันน่ะเป็นผักตามฤดูกาล
อ๋อ อ้ายสิแกงติ
มันน่ะจะแกง จะเอาใส่แกงอ่อม แล้วเครื่องปรุงของเฮาก็เสร็จสมบูรณ์นะครับเนาะ
อ่อมเนื้อแล้วจ้ะเด้อ
อ่อมฮกหวาย
ผสมเนื้อมันจ้ะ
ผสมเนื้อ ผสมเอ็นเนื้อ เอ็นเนื้อวันนั้นแล่ไว้ไงที่ลาบอะ
อ่อมผักเด้อพี่น้อง อ่อมใส่ผัก น้าอ้วนมัก ผักขี้หูด <laughs> แม่นบ่ดอก อีหยังนี่ โอ้ เพิ่นเตรียมไว้ แซ่บๆ เด้อมื้อนี้เด้อ
เมนูนี้กินเมื่อใดก็บ่เบื่อ
ตาอ้วน
สวัสดีครับ
นั่งเฮ็ดหยัง
นั่งรอแกง มาซุกก็เตีย
นั่งรอแกง
ระหว่างที่รอ
กินอาหารว่างนะ
น้ำสมุนไพรครับ อากาศหนาวๆ ก็ต้องพึ่งสมุนไพรครับ สมุนไพรผมนี่กินแล้วต้องตามน้ำมา
เว้าเทิงหัวพ่อใหญ่อันนี้
กับข้าวมื้อนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ มาเด้อ ไผใค่อยาก อื้อหือ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยกัน ขอบคุณที่ กดไลค์แล้วก็ เข้ามา ดูเข้ามาชมนะครับเนาะอย่าไปลืมกดไลค์กันเด้อครับ ผมอาจจะตอบจ้าไปหน้อยหนึ่ง เพราะว่า ทำงานครับผมบ่ค่อยมีเวลาได้จับโทรศัพท์เท่าไหร่ อาจจะบางทีก็เป็นวันหรือ2 วันครับผมกว่าจะได้เล่นโทรศัพท์ จะได้ก็ขอ ขอบคุณที่เข้ามากดคอมเมนต์เข้ามาคอมเมนต์มากดไลค์กด ติดตามของผมนะครับเนาะแล้วจะได้ก็ จะแวะไปหาไปดูนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมกินข้าวกันเด้ออยากกินข้าว
กินข้าวกับแกงอ่อม
แกงอ่อม แกงอ่อมฮกละ
เมนูโปรดเพิ่น
เมนูโปรด มัน วิตามินนะมันลำอ่ะ มันลำได้ไหนอ่ะมันเหมือนได้กิน หากินยากของหายาก ไปอยู่ใกล้ๆก็มากินด้วยกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก่อนเอก่อนเด้อครับผมจะกินข้าวก่อน สวัสดีครับ